คือเวลาเราพูดถึงฝรั่งเศสนะครับ ภาพในหัวมันจะมาเป็นชุดเลย
ค่ะ เป็นภาพที่คุ้นเคยกันดี
ใช่ครับ ทั้งหอไอเฟล ถนนชองเซลิเซ่ แล้วก็ภาพลักษณ์ของเมืองแฟชั่น ศิลปะ วัฒนธรรม
เป็นประเทศต้นแบบของเสรีประชาธิปไตยด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วก็มีระบบการเมืองที่น่าสนใจมาก คือมีทั้งประธานาธิบดี ทั้งนายกทำงานคู่กัน ซึ่งเราก็ได้ยินแต่คำชมมาตลอด
อืม
แต่พอได้มาอ่านบทความที่ชื่อว่า ข้อความที่วางที่ผู้ฟังของเราส่งมาให้เนี่ย ผมถึงกับต้องมองฝรั่งเศสในมุมใหม่เลยครับ
อ๋อเหรอคะ
เพราะบทความนี้ไม่ได้พูดถึงความสวยงามเหล่านั้นเลย แต่กลับเจาะลึกลงไปในปัญหาการเมืองและเศรษฐกิจที่กำลังน่าเป็นห่วงมากๆ
ค่ะ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันครับว่า ประเทศที่เคยเป็นเหมือนพี่ใหญ่ของยุโรปอย่างฝรั่งเศสเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้ยังไง และมันมีบทเรียนอะไรซ่อนอยู่สำหรับเราบ้าง
น่าสนใจมากค่ะ
ถ้าเราย้อนกลับไปดูอดีตกันก่อนนะครับ คือฝรั่งเศสเคยมีช่วงที่พีคมากๆ โดยเฉพาะยุคเศรษฐกิจรุ่งเรืองช่วงปี 1960 ถึง 1973
ยุคทองเลยนะคะนั่น
ใช่ครับ ผมไปเจอตัวเลขชุดหนึ่งในบทความนี้แล้วอึ้งไปเลยนะ เขาบอกว่าในปี 1964 GDP ของฝรั่งเศส เคยพุ่งทะยานจนแซงหน้าอังกฤษได้
โห
เป็นครั้งแรกในรอบ 200 ปี มันคือภาพของความสำเร็จที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับในยุคนั้น
ใช่ค่ะ เป็นยุคที่เขาเรียกว่า Les Trente Glorieuses หรือว่า 30 ปีอันรุ่งโรจน์ของฝรั่งเศสเลย แต่ภาพนั้นมันช่างต่างกับปัจจุบันราวกับเป็นคนละประเทศเลย
ตามกันขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ ทุกวันนี้ฝรั่งเศสกำลังเจอกับแรงกดดันมหาศาลจากทุกทิศทางเลย ในทางการเมืองเราจะเห็นภาพความวุ่นวายบ่อยๆ พรรคการเมืองฝ่ายซ้ายจัดกับขวาจัดก็เริ่มมีเสียงดังขึ้นเรื่อยๆ
อือฮึ
พอรัฐบาลฝ่ายซ้ายขึ้นมา ก็มักจะเน้นขยายสวัสดิการเพื่อเอาใจฐานเสียง แต่พอรัฐบาลฝ่ายขวาเข้ามาจะพยายามลดรายจ่าย
ก็เจอม็อบเลย
ใช่ค่ะ เจอม็อบลงถนนทันที มันเลยเหมือนติดล็อกทางการเมืองที่ทำให้แก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ไม่สักที
อ๋อ
คลัง
กับดักทางการคลัง ฟังดูน่ากลัวนะครับ
ค่ะ มันเป็นภาวะที่ประเทศเหมือนตกลงไปในหล่มที่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งจมลึก หาทางออกได้ยากมาก
แล้วในทางปฏิบัติมันเป็นยังไงครับ เพราะที่ผมอ่านเจอแล้วตกใจจริง ๆ คือ ตัวเลขหนี้สาธารณะที่บทความระบุว่าสูงถึงประมาณ 117%ของ GDP นี่มันหนักขนาดไหนครับ
ๆ มันหนักมากค่ะ ลองนึกภาพตามง่ายๆ ก็คือ ถ้าประเทศมีรายได้ทั้งปี 100 บาท ตอนนี้เรามีหนี้อยู่ 117 บาท
โอ้โห
ซึ่งแปลว่าเราเป็นหนี้มากกว่ารายได้รวมกันทั้งประเทศไปแล้ว แต่นั่นยังไม่ใช่ตัวเลขที่น่ากลัวที่สุดนะคะ
ยังมีอีกเหรอครับ
ค่ะ ในบทความยังชี้ให้เห็นตัวเลขอีกตัวที่น่ากังวลกว่า คือหนี้ต่างประเทศในสกุลเงินยูโร มันสูงกว่าเงินทุนสำรองระหว่างประเทศที่ฝรั่งเศสมีอยู่ถึง 21 เท่า
21 เท่า หมายความว่ายังไงครับ
หมายความว่าถ้าเจ้าหนี้ต่างชาติเกิดหมดความเชื่อมั่นขึ้นมา แล้วแห่มาขอเงินคืนพร้อมๆกัน ฝรั่งเศสจะมีเงินพอจ่ายคืนได้เลยแม้แต่เศษเสี้ยวเดียว
โห
มันคือความเปราะบางทางการเงินที่สูงมาก และที่น่าแปลกใจก็คือ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นทั้งๆที่ฝรั่งเศสเป็นประเทศที่เก็บภาษีโหดเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะคะ
เดี๋ยวนะครับ ภาษีก็เก็บสูงขนาดนั้น แต่ทำไมงบยังขาดดุลอยู่เลยทุกปี เงินมันหายไปไหนหมดครับ มันคือค่าใช้จ่ายด้านสวัสดิการอย่างเดียวเลยเหรอ
คำถามนั้นคือหัวใจของปัญหาเลยค่ะ และมันนำไปสู่ภาวะที่บทความเรียกว่า ภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกของรัฐบาล
กลืนไม่เข้าคายไม่ออก
ค่ะ คือพอรายจ่ายมันมากกว่ารายรับ ทางออกตามตำราก็มีแค่2ทาง คือลดรายจ่ายหรือเพิ่มรายรับ
ครับ
แต่สำหรับฝรั่งเศสตอนนี้มันทำแทบไม่ได้เลยทั้งสองทาง
ทำไมล่ะครับ
ถ้าจะลดรายจ่ายโดยเฉพาะการไปแตะต้องเรื่องสวัสดิการ เราจะเห็นภาพการประท้วงใหญ่ทันทีเลย อย่างกรณีกลุ่มเสื้อกั๊กเหลือง หรือ Gilets jaunes
อ๋อ ที่เคยเห็นในข่าว
ใช่ค่ะ ที่ออกมาประท้วงรุนแรงทั่วประเทศจนรัฐบาลต้องยอมถอยมาแล้วหลายครั้ง มันฝังรากลึกในสังคมไปแล้วว่า สวัสดิการคือสิ่งที่รัฐต้องให้และห้ามลดเด็ดขาด
แต่บางคนอาจจะเถียงว่า เอว่าระบบสวัสดิการที่แข็งแกร่งนี่แหละ คือหัวใจของสังคมยุโรปแบบฝรั่งเศส การมีหนี้สินเพื่อรักษาสิ่งนี้ไว้มันอาจจะคุ้มค่าหรือเปล่าครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจค่ะ และก็เป็นสิ่งที่นักการเมืองฝรั่งเศสใช้หาเสียงมาตลอด แต่บทความชี้ให้เห็นว่ามันเริ่มจะไม่คุ้มค่าแล้ว
เพราะอะไรครับ
เพราะเมื่อหันไปดูอีกทางเลือกคือการเพิ่มรายรับด้วยการขึ้นภาษีเพิ่มมันก็แทบไม่มีที่ให้ขึ้นแล้วค่ะ
อ้าว
ภาษีนิติบุคคลก็อยู่แถวแถว25%ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสูงสุดก็เกือบ 50%แล้วนะคะ ยังมี VAT อีก 20%
โหดจริง
ค่ะ คือมันสูงจนถึงจุดที่ประชาชนรู้สึกว่าคุณภาพชีวิตที่ได้รับ มันไม่สมเหตุสมผลกับภาษีที่จ่ายไปแล้ว พอเป็นแบบนี้รัฐบาลก็เลยติดแหงกทำอะไรไม่ได้
ๆ เดินหน้าก็ไม่ได้ ถอยหลังก็เจอม็อบ
ถูกต้องค่ะ เนี่ยแหละค่ะ คือสภาวะชะงักงันที่แท้จริง
ฟังดูแล้วเหมือนปัญหาที่แก้ไม่ออกเลยจริง ๆ ทีนี้ บทความได้วิเคราะห์ลงไปถึงรากของปัญหานี้ไหมครับว่า มันเริ่มต้นมาจากตรงไหนทำไมประเทศที่เคยรุ่งเรืองขนาดนั้น ถึงเดินมาถึงจุดนี้ได้
วิเคราะห์ไว้ชัดเจนมากค่ะ และนี่คือส่วนที่ดิฉันคิดว่าน่าสนใจที่สุดในบทความนี้เลย
ครับ
เขาบอกว่าแก่นของปัญหาทั้งหมดในโลกการเงินยุคใหม่ มันเริ่มต้นจากความจริงง่าย ๆ ข้อหนึ่งที่ว่า เงินเฟ้อ ซึ่งหัวใจของมันก็คือ ทุกอย่างในอนาคตจะแพงขึ้นเสมอ
อืม จริงครับ
พอค่าใช้จ่ายของรัฐแพงขึ้นทุกปี ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนข้าราชการ ค่าก่อสร้างหรือค่าสวัสดิการต่างๆ รัฐบาลก็จำเป็นต้องทำให้รายได้ของประเทศโตตามให้ทัน ไม่อย่างนั้นก็จะขาดดุลไปเรื่อยๆ
แล้วจะทำให้รายได้ของประเทศโตทันได้ยังไงครับ
บทความข้อความที่วางนี่แหละค่ะ ที่ถอดรหัสออกมาเป็นหลักการ 3 ข้อที่เข้าใจง่ายมาก เขาเปรียบเทียบการบริหารการเงินของประเทศ เหมือนกับการวางแผนการเงินส่วนตัวของเรานี่เอง
อ๋อ
โดยแบ่งเงินออกเป็น 3 ก้อนหรือ 3 บัญชีที่ต้องสมดุลกันค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
บัญชีแรกคือเงินลงทุนเพื่อการเติบโตหรือ growth
Growth
ค่ะ ก้อนนี้คือเงินที่เอาไปลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน R&D หรือสนับสนุนอุตสาหกรรมใหม่ๆ เพื่อให้ GDP ของประเทศโตขึ้น เมื่อเศรษฐกิจโตรายได้ประชาชนเพิ่ม ฐานภาษีก็จะขยายตัวตามไปด้วย นี่คือเครื่องยนต์หลักในการสร้างรายได้ให้ประเทศในระยะยาว
คล้ายๆ กับที่เราต้องแบ่งเงินไปลงทุนในหุ้นกองทุน หรือทำธุรกิจเพื่อให้เงินของเรางอกเงยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ
แล้วบัญชีที่2ล่ะครับ
บัญชีที่ 2 คือเงินสำรองหรือ buffer ก้อนนี้ก็เหมือนเงินออมฉุกเฉินของเราเลยค่ะ
อ๋อ
คือเป็นเงินที่ประเทศต้องเก็บสะสมไว้ในยามที่เศรษฐกิจดี เพื่อเอาไว้ใช้ในยามวิกฤต เช่นตอนเกิดโรคระบาด หรือเศรษฐกิจโลกถดถอย
ครับ
ถ้ามีเงินก้อนนี้ ประเทศก็จะไม่ต้องกู้เงินมหาศาล หรือถูกบีบให้ต้องตัดงบประมาณสำคัญสำคัญอย่างกระทันหัน
เข้าใจครับ
แล้วบัญชีสุดท้ายคืออะไรครับ และบัญชีสุดท้ายคือเงินพัฒนาคุณภาพชีวิตหรือ welfare ซึ่งก็คือเงินที่ใช้ไปกับสวัสดิการต่างๆ ที่เราคุยกันไป ทั้งการรักษาพยาบาล การศึกษา เงินบำนาญ เพื่อสร้างความมั่นคงและคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับคนในสังคม
Growth Buffer Welfare เข้าใจง่ายมากเลยครับ แล้วปัญหาของฝรั่งเศสคืออะไรครับ คือการที่ 3 บัญชีนี้มันไม่สมดุลกันเหรอครับ
ใช่ค่ะ บทความวิเคราะห์ว่าปัญหาของฝรั่งเศสเกิดจากการที่ 3 บัญชีนี้เสียสมดุลอย่างรุนแรงและยาวนาน
เสียสมดุลยังไงครับ
คือบัญชี welfare มันใหญ่โตเกินไปมาก มีการเรียกร้องและเพิ่มสวัสดิการอย่างต่อเนื่อง จนขนาดของมันใหญ่กว่ารายได้จากภาษีที่เก็บได้เสียอีก
อืม
มันก็เหมือนกับเราเราท่านๆนี่แหละค่ะ ที่พอเงินเดือนออกปุ๊บ ส่วนของ welfare อย่างค่ากาแฟ ค่าบุฟเฟ่หรือสมาชิก Netflix มันใหญ่กว่าเงินที่กันไว้ลงทุนเสมอเลย
<laughs> เห็นภาพเลยครับ
ในขณะเดียวกันบัญชี buffer หรือเงินสำรองก็แทบไม่มีเลย ในช่วงที่เศรษฐกิจดีแทนที่จะเก็บเงินสำรองไว้ ก็เอาไปโปะเพิ่มในสวัสดิการจนหมด
อ้าว
ลงทุนเพื่ออนาคตมันถูกละเลยมานานเกินไป
ครับ
ไม่ได้มีการลงทุนเพื่อสร้างการเติบโตใหม่ๆ หรือที่เรียกว่า New S Curve อย่างเพียงพอ
New S Curve นี่คืออะไรครับ พอจะขยายความได้ไหมครับ
New S Curve ก็คือการหาเครื่องยนต์เศรษฐกิจตัวใหม่ๆ มาขับเคลื่อนประเทศค่ะ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเทคโนโลยี พลังงานสะอาด หรืออะไรก็ตามที่จะเป็นตัวทำเงินในอนาคต แทนที่อุตสาหกรรมเดิมๆ ที่อาจจะเริ่มอิ่มตัวแล้ว
ครับ
เมื่อเครื่องยนต์หลักในการสร้างรายได้หรือ growth มันอ่อนแอลง แต่รายจ่ายประจำหรือ welfare กลับเพิ่มขึ้นไม่หยุด แถมยังไม่มีเงินสำรองหรือ buffer ไว้เป็นกันชนอีก
ผลลัพธ์ก็คือ
ผลลัพธ์ก็คือประเทศติดกับดักการเติบโตต่ำ รายได้โตไม่ทันรายจ่ายอย่างที่เห็นในปัจจุบัน
อืม
และพอสถานการณ์เป็นแบบนี้ แล้วต้องมาเจอกับปัจจัยเร่งอื่น ๆ พร้อมกัน เช่น เศรษฐกิจโลกที่เป็นขาลง หรือโครงสร้างประชากรที่เปลี่ยนไปเป็นสังคมสูงวัย
คนทำงานน้อยลง
ใช่ค่ะ คนทำงานน้อยลง แต่คนรับสวัสดิการเยอะขึ้น ปัญหามันก็เลยไม่ได้ค่อยๆ มาทีละอย่าง แต่มันปะทุขึ้นพร้อมกันทุกด้าน จนแทบจะรับมือไม่ทันแล้วค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับ หลักการ growth buffer welfare ที่บทความพูดถึงเนี่ย
ค่ะ
มันคือเรื่องเดียวกับการวางแผนชีวิตของเราทุกคนชัดๆเลย ถ้าวันนี้รายได้ของเราโตไม่ทันค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นทุกวัน ถ้าเราไม่มีเงินออมสำรองไว้สำหรับเหตุฉุกเฉิน แล้วเราไม่ได้ลงทุนเพื่อสร้างความเติบโตให้กับอนาคตของตัวเองเลย มันก็คือฝรั่งเศสย่อส่วนดีๆนี่เอง
ถูกต้องเลยค่ะ และนั่นคือบทสรุปที่ทรงพลังที่สุดของบทความนี้ เขาต้องการจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นประเทศหรือชีวิตของใคร สุดท้ายก็หนีไม่พ้นปัญหาแบบเดียวกันนี้
ครับ
โดยเฉพาะในโลกการเงินยุคใหม่ที่เงินเฟ้อเป็นโจทย์ใหญ่ที่ทุกคนต้องเผชิญ ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้
อืม
สิ่งที่เราเห็นในฝรั่งเศสคือ ภาพจำลองของการที่ปัญหาหลายอย่างที่ถูกสะสมมานานจากการขาดการวางแผนระยะยาว มันปะทุขึ้นมาพร้อมกัน มันแสดงให้เห็นว่าการรักษาสมดุลระหว่างการใช้จ่ายเพื่อความสุขในปัจจุบัน การออมเพื่อความมั่นคงในอนาคต และการลงทุนเพื่อการเติบโตนั้นสำคัญแค่ไหน
จริงด้วยครับ
เอาเข้าจริงมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะคะว่าทำไมมันถึงรักษาสมดุลได้ยาก เพราะผลตอบแทนของแต่ละบัญชีมันเห็นผลไม่เท่ากัน
ยังไงครับ
บัญชี welfare เนี่ยเราจ่ายเงินวันนี้เราได้ความสุขวันนี้เลย มันจับต้องได้แต่บัญชี
ใช่
buffer กับ growth เนี่ยเราต้องยอมสละความสุขในวันนี้ เพื่อไปหวังผลในอนาคตที่ยังมาไม่ถึงและมองไม่เห็น มันเลยต้องใช้วินัยและความอดทนสูงมาก
ซึ่งการเมืองก็มักจะเล่นกับเรื่องระยะสั้น เพราะต้องหวังผลเลือกตั้งในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า
นั่นคือกับดักสำคัญเลยค่ะ
การลงทุนระยะยาวที่กว่าจะเห็นผลก็อาจจะหมดวาระไปแล้ว เลยไม่ค่อยมีใครอยากทำ
ถูกต้องค่ะ นักการเมืองรู้ว่าการเพิ่มสวัสดิการหรือ welfare มันซื้อใจคนได้ง่ายและเร็วกว่า การลงทุนใน New S Curve หรือ Growth ที่อาจจะใช้เวลาเป็น 10 ปีกว่าจะเห็นผล
ครับ
พอทำแบบนี้สะสมกันมาเรื่อยๆ ผ่านรัฐบาลหลายชุด มันก็เลยกลายเป็นการเสียสมดุลเชิงโครงสร้างที่แก้ไขได้ยากมากอย่างที่ฝรั่งเศสกำลังเผชิญอยู่
โอ้โห วันนี้เราเจาะลึกกันจนเห็นภาพที่ต่างจากเดิมไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ จากภาพลักษณ์ของประเทศต้นแบบประชาธิปไตย เมืองแห่งศิลปะที่น่าหลงใหล
ค่ะ
กลายเป็นกรณีศึกษาของประเทศที่กำลังเผชิญบททดสอบครั้งสำคัญที่เกิดจากการเสียสมดุลทางการคลังมาเป็นเวลานาน ซึ่งมันกลายเป็นบทเรียนราคาแพงที่ไม่ใช่แค่สำหรับฝรั่งเศส แต่สำหรับทุกประเทศ หรือแม้กระทั่งเราทุกคนที่อาจจะกำลังเดินตามรอยทางเดียวกันอยู่โดยไม่รู้ตัว
ใช่ค่ะ แล้วบทความก็ได้ทิ้งท้ายประเด็นที่เฉียบคมเอาไว้ให้เราได้คิดต่อ ซึ่งดิฉันคิดว่ามันสำคัญมาก
ครับ
เขาบอกว่า นี่คือโจทย์ใหญ่ของโลกการเงินยุคใหม่ และเป็นโจทย์ที่ทุกคนต้องเริ่มคิด ก่อนที่ทางเลือกในการแก้ปัญหาจะเหลือน้อยลงกว่านี้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในระดับประเทศ หรือระดับบุคคลก็ตาม การเริ่มวางแผนและสร้างสมดุล3บัญชีนี้ตั้งแต่วันนี้ คือทางออกที่ดีที่สุด ก่อนที่เราจะไปถึงจุดที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนกันค่ะ
เพราะถ้าถึงวันนั้นแล้ว
เพราะเมื่อถึงวันนั้นแล้ว ทางเลือกที่เรามีมันอาจจะเจ็บปวดกว่าที่เราจินตนาการไว้เยอะเลยค่ะ